สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พาอ๊อดมาอาบน้ำอีกแล้วนะครับ ที่ลำธารนะครับผม นี่ฮะอาบน้ำเองนะครับผมทุกคน ก็เป็นช้างที่อาบน้ำเก่งนะครับผมดูดิครับ วันนี้พาอาบน้ำนะครับ วันนี้น้ำสะอาดดีนะครับ ก็ลืมเอาแปรงมาอีกแล้วนะครับ ผมแปรงเรามีนะครับ ผมแต่ไม่ได้เอามานะครับ ลืมนะครับ วันนี้ก็ลืมเอามาจริงๆนะครับผม รองเท้าหน่อย นอนลงเนี่ยนอนลงเนี่ย นอนลงดิมาดิ อ๋อเหรอนอนลงดิ ลงดิ ลงดิ สวัสดีนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะครับผมที่เราไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนี่นะพลายอ๊อดนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็เดินออกกำลังกายนะครับ หลังจากที่เราเดินออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็พาอ๊อดมาที่ลำธารนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำที่ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะครับ แล้วก็ดูดิครับ ตรงลึกจนถึงหน้าท้องของอ๊อดเลยนะครับ วันนี้อาบน้ำเองนะครับพลายอ๊อดเรา ไม่ได้เอาแปรงมานะครับลืมเอาแปรงมานะครับ เรามีแปรงแล้วนะครับ มี คุณน้าวิลาพรแล้วครับ บริจาคแปรงขัดให้เรานะครับ ได้ใช้ในการขัดพลายอ๊อดนะครับกับไม้แป้นนะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้เอามานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ โอ้โหนะอ๊อดเราดูดิครับผม นี่นะครับเราก็ แต่ว่าเรางาก็แหลมมากเลยนะครับ ก็วันที่ 30 นี่นะเราจะมีการตัดงาของเขานะครับวันนี้ไม่มีรางวัลออสเลย เราจะตัดงานะครับวันที่ 30 นะครับ เดือนนี้นะครับ ผมสิ้นเดือนนี้ก็ไม่กี่วันนะครับผม เพราะว่างาก็แหลมมากแล้วก็อันตรายกับเราแล้วก็อันตรายกับช้าง อยู่ด้วยกันนะ สมมติว่าอ๊อดหลุดขึ้นมาเนี่ยก็อันตรายหน่อยปลายเขาจะแหลมนะบางทีก็ ทะเลาะกันนะก็จะคือเข้าหนังไปเลยนะแทงเขาทะลุไปเลยนะเพราะว่ามันแหลมนะครับถ้าไม่แหลมนี่คือเวลาเขาชนกันเนี่ยคือ อันตรายก็จะน้อยลงนะความอันตรายเขานะครับแต่ถ้าแหลมแบบนี้อันตรายมากนะครับ การที่ตัดงาช้างก็เพื่อให้งาช้างเขาใหญ่ขึ้นนะ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ลดความก้าวร้าวอยู่บ้างนิดนึงนะครับในการที่ถ้าช้างเชือกไหน ตัดก็จะมีความก้าวร้าวของเขาเนี่ยลดน้อยลงนะครับคือช้างจะเสียความมั่นใจไปเลยนะครับ เราก็ต้องตัดนะครับผมเพื่อความ จะได้ไม่หักง่ายด้วยข้อดีเยอะนะครับผมถ้าเราไม่ตัดนี่ข้อไม่ดีก็เยอะนะถ้าไม่ตัดก็คืองาเขาจะยาวยาวแล้วก็บางทีก็ หักง่ายแหลมนะครับก็ไม่สะดวกในการนอนอะไรเงี้ยนะครับอย่างอ้อนี่คือเราสั้นอยู่แล้วนะครับผมตัดตรงที่ลำแหลมออกไปนะครับผมก็งาเขาก็จะยาวเรื่อยๆนะครับ อ้อนี่เป็นงาหยวกนะยาวช้านะครับแข็งแรงนะครับผม คือจะมีเหงือกที่รอเลี้ยงงาเนี่ยอาจจะสั้นนะฮะ เป็นลิ้นสั้นหรือเปล่าไม่รู้ประมาณนี้แหละ ครับคือสั้น คือที่เป็นรูเนี่ยคือสั้นอะไรที่รูยาวๆเนี่ยงาเขาจะยาวเร็วนะครับ แต่รูเขาจะยาวออนนี้รูสั้นนะฮะคือเหงือกที่ไปรอเลี้ยงงาของเขาเนี่ยสั้นก็เลยงาก็จะยาวช้านะครับ ก็สังเกตดูเวลาช้างที่นี่เวลาช้าง เสียนะครับเราก็จะมีการ เอางาช้างพลายออกนะครับ คือเอาไปต้มนะฮะแล้วก็เอาเหงือกออกนะครับมาเก็บไว้ที่เจ้าของปางนะครับก็จะเห็นเลยว่างาเชือกไหน ตันหรืองวงยาวนะครับ ก็จะเห็นกันนะครับผมอย่างอ๊อดนี่น่าจะ ตันนะครับ เป็นช้างงาตันนะฮะก็สังเกตดูว่าเขางาเขายาวช้ามากนะครับผมครับ วันนี้ก็พาอาบน้ำนะครับก่อนไปออกกำลังกายแต่เช้า แล้วเราก็จะพากันไป เสร็จนี้เราก็จะพากันไปกินหญ้าต่อนะครับ แล้วก็ไปดูแลแม่แป้นต่อนะครับ ก็วันนี้ก็มี พาอ๊อดมาทักทาย FC นะครับผมนี่กินหญ้าโชว์เลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะฮะนี่แต่ว่าเรากินหญ้าอยู่นะครับอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ก็เป็นเพื่อนรักกันนะครับผม แต่เราไม่ได้ขัดกันเลยนะช่วงนี้ แปรงเรามีอยู่แต่ไม่ได้เอามานะครับ เดี๋ยวไปขัดตอนบ่ายก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเวลาเราเยอะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับ สวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมก็สบายดีนะครับ เราก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับ ช่วงนี้นะฝนนะครับ ก็ดูแลลำบากหน่อยนะครับเนื่องจากที่ปางเราฝนตกทุกวันนะครับ ดินแฉะนะครับ หญ้าเราก็การเข้าไปตัดหญ้า ในป่าอะไรพวกนี้ก็ลำบากนะครับเนื่องจาก ดินแฉะนะครับผมรถเข้าไม่ถึงนะครับผม โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันนะครับผมโอเคครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นี่ครับพลายอ๊อดของเรานะครับ ก็สบายดีนะครับอาบน้ำเย็นสบาย ดูดิครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ